สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สู่ช่อง Hug Gus ช่อง recap นางงาม ที่ไม่สนหรือสัมผัสใดๆบนโลกใบนี้คุณผู้ชมนะฮะ มาวันนี้มาพูดถึงเรื่องราวของแอนชิลีกันนะ ก่อนที่จะไปประกวด Miss Universe ในวันพรุ่งนี้ที่อิสราเอล ก็คือจะบอกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเวอร์ แบบๆก็คือจะบินไป Universe แล้ว เรียกได้ว่างานไฟไหม้จริงๆ งานไฟไหม้จริงๆนะ นั่นหมายความว่าอะไร พอบินไปถึงอิสราเอล เกมก็ใกล้ที่จะเริ่มต้นขึ้นแล้วคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าหลังจากที่บินไปถึงอิสราเอลปั๊บเนี่ย ประมาณวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แอนชิลีก็ต้องเข้ากองประกวด Miss Universe แล้วนะฮะ คือจะบอกว่าตอนนี้ความพร้อมของแอนชิลีเนี่ยนะฮะ เรียกได้ว่าเกินร้อยแล้วนะ เกินร้อยแล้วจริงๆนะฮะ เมื่อวานก็คือมีงานเลี้ยงสวยมาก สวยมากแบบสะพรึงจิตสะพรึงใจ แล้วก็คือแต่งหน้าทำผมเอง เออ วันนี้มีรูปมาให้ได้ดูนะ ก็คือนางแต่งหน้าทำผมเองคือแบบจะบอกว่าใช้ได้เลย คือแอนชิลีจะไม่ได้รับการแกงการต้มจากช่างในกองประกวดแน่นอนคุณผู้ชมนะฮะ ผมว่าฝีมือการแต่งหน้าของแอนชิลีก็คือแบบว่าอ่ะพาตัวเองไปรอดได้อยู่นะฮะ ไปรอดได้อยู่นะครับ ใดๆก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของแอนชิลีทั้งหมดกันนะครับ เรามาพูดถึงใบตองจรีรัตน์กับมงกุฎล่าสุดจากเวที Miss Earth Miss Earth นะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับใบตองด้วยคุณผู้ชมปรบมือ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์อีกเรื่องราวหนึ่งนะเพราะว่าเป็นการประกวดแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่าใบตองก็พยายามที่จะ present แคมเปญต่างๆนะฮะ หรือแม้แต่การทำเรื่องราวต่างๆผ่านวิดีโอให้ได้เห็นกัน ซึ่งจะบอกว่าวิดีโอต่างๆ มันก็มี story เรื่องราวของเขาอะไรเงี้ย production ก็คือปัง ชุดเชิ้ตก็คือดีหมด แล้วไปถึงเป็น Miss Earth Fire ธาตุไฟคือร้อนแรงเวอร์นะ ก็คือได้เป็น Miss Earth Fire ไปเลยคุณผู้ชมนะ ก็ถือว่าเป็นมงแรกของประเทศไทยนะครับ แต่จะบอกว่าเราว่าปีนี้ Miss Earth นะ ก็คือปูทางมาให้ไทยมงแล้วนะ ก็คือปูทางมาให้ไทยมงมงแล้วนะ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ารอบตอบคำถามอะเราอาจจะมีการพลาดนะฮะ การพลาด อันนี้ก็ต้องยอมรับ ตอบเกินเวลาหนึ่งนะ แล้วก็คือคำตอบมันก็คือ ไม่ได้จึ้งอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจคำว่าไม่ได้จึ้งไหมนะฮะ แต่คนมงใหญ่ Miss Earth เนี่ยจากประเทศเบลิสเนี่ยก็คือสมมงมากหน้าหวานแบบผิวสีเป็นผิวสีที่สวยมากคุณผู้ชมอันนั้นก็คือสมมงปีนี้จะบอกว่า top four เนี่ย Miss Earth Miss Earth Air Miss Earth Water หรือว่า Miss Earth Fire ใบตองเนี่ย สี่คนสมมงหมดนะฮะ เป็นสี่คนที่ไม่มีผีเลยนะก็คือปีนี้จะบอกว่างดสาบ Miss Earth หนึ่งปีเพราะว่าการตัดสินก็คือดีงามเวอร์คุณผู้ชมปรบมือ แล้วเมื่อคืนใบตองก็คือหลังจากที่ประกวดจบนะก็คือไปร่วมงานแสดงความยินดีกับแอนชิลีนะไปร่วมงานแบบว่าเออส่งแอนชิลีไป Universe ด้วยก็คือแบบว่าโอ้สปิริตก็คือเลิศเลิศเพราะว่าเมื่อคืนก็คืองานรวมดาวถูกต้องไหมสองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดมาหมดครบเซตนะฮะวันนี้มาพูดถึงกันนะครับแต่ว่าใครเข้ามาเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะขอคนละหนึ่งไลค์นะคุณผู้ชมนะพูดถึงแอนชิลีนะฮะเมื่อวันก่อนก็คือกองประกวด Miss Universe ก็คือปล่อยคลิปมาสี่นาทีจุกๆในหัวข้อ Upfront Entrepreneurship นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหนึ่งในนั้นมี Thailand มีแอนชิลีอยู่ นะสี่นาทีมี Thailand ประมาณเกือบหนึ่งนาทีแบบออกไปเลยแบบได้ซีนแบบจุกๆเลิศๆปังๆแล้วจะบอกว่าเนื้อเสื้อผ้าหน้าผมคือตาชเวอร์คือดูดีเวอร์คุณผู้ชมนะเหนือสิ่งอื่นใดคือต้องบอกว่า story เนี่ยมาดีนะมาดีนะการที่จะทำเสื้อผ้านะเกี่ยวกับคนที่เออมีโครงสร้างที่ใหญ่เป็นเสื้อผ้าแบบสำหรับ กีฬาอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งตัวเลือกในท้องตลาดเกี่ยวกับเสื้อผ้าประเภทนี้มันน้อยกับคนที่มีโครงสร้างที่ใหญ่อะไรเงี้ยคุณผู้ชมซึ่งก็ถือว่าอ่ะ story ดีแล้วหนึ่งนะฮะแต่ก็จะบอกว่าเรื่องราวนะการถ่ายทอดออกมามันอาจจะ พูดตรงๆนะมันอาจจะดู fake ไปนิดหนึ่งนะฮะนะฮะการที่แบบว่าเออนั่งหน้าโน้ตบุ๊กกดนู่นนี่นั่นอ่ะการหยิบผ้าขึ้นมาดูอะไรเงี้ยอ่ะ มันอาจจะดูแบบ ไม่ค่อย real นะฮะแต่ก็เข้าใจว่าเราก็ต้องทำเพราะว่าเราได้หัวข้อนี้มาคุณผู้ชมประเทศอื่นก็ดู fake เหมือนกันแหละเอาจริงๆป่ะแต่ก็ถือว่าการสร้าง story มาการที่จะทำเสื้อผ้ากีฬาอะไรเงี้ยนะ การทำวัสดุจากธรรมชาติอะไรเงี้ยเป็นมิตรต่อธรรมชาติต่อสิ่งแวดล้อมก็ถือว่าอ่ะคิดมาแล้วหนึ่ง นะฮะแต่เหนือสิ่งอื่นใดคือการปล่อยคลิป นะช่างปล่อยคลิปเวอร์นะฮะปล่อยคลิปในคลิปนั้นก็คือมีเจ้าภาพอยู่ก็คืออิสราเอล นะฮะเออเรียกได้ว่าดีนะดีนะปล่อยคลิปมาพร้อมเจ้าภาพนะครับ แต่จะบอกว่าในคลิปนั้นนะคนที่สะพรึงอีกคนหนึ่งก็คือ แอลเบเนียคุณผู้ชม แอลเบเนีย นะคือแบบโอ้ my gosh ดีเวอร์ ลุคดูแพงเวอร์เนี่ยชอบปากแอลเบเนียชอบปากแอลเบเนียคือแบบดี ดูดีนะโดยรวมคือแบบแอลเบเนียเป็นอีกตัวเต็งหนึ่งที่แบบเราเรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งได้เลยนะน่ากลัวนะน่ากลัวนะเอาจริงๆนะเหนือสิ่งอื่นใดคือแอนชิลีเนี่ยนะฮะโอ้แม่เจ้าโอ้แม่เจ้าต้องพูดว่าโอ้แม่เจ้านะคือจะบอกว่ามันก็เป็นงานไฟไหม้อะเนาะแต่ว่าลุคของแอนชิลีคือแบบสิบ สิบสิบสิบกินใจได้ใจมากนะฮะหลังจากที่ปล่อยคลิปมาใช่ไหมกอง เอ็ม ยู ที ก็คือปล่อยรูป portrait ของแอนชิลีมาเหมือนกันคุณผู้ชมก็คือยืนบนปีกเครื่องบินไปเลยสิคะก็ยืนบนปีกเครื่องบินไปเลยนะก็คือรูปนี้คุณผู้ชมโอ้แม่เจ้าเวอร์วังอลังนีมากเวอร์วังอลังนีมากนะฮะปีก่อนก็คือแบบว่าเออเครื่องบินอยู่บนหัวใช่ไหมปีฟ้าใสเครื่องบินอยู่บนหัวปีอแมนด้าก็คือนั่งอยู่หน้าเครื่องบินอะไรเงี้ยพร้อมกับกระเป๋าแต่มาปีนี้ก็คือก็เหยียบปีกเครื่องบินไปเลยสิคะก็เหยียบปีกเครื่องบินไปเลยอะไรเงี้ยดีมากชุดราตรีความพลิ้วไหวใดๆคือแบบตัดต่อรถนะขนลุกมากคุณผู้ชมจริงๆเนี่ยตายมาเหนือเมฆที่แท้ทรูอันนี้เรียกว่ามาเหนือเมฆนะฮะก็คือแบบว่าเอออยู่บนเครื่องบินด้านล่างก็เป็นเมฆนะแล้วแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งเหมือนกันนี่รูปนี้บนพรมแดงจ้ะด้านหลังเป็นเครื่องบินนะฮะเหนือสิ่งอื่นใด inner inner ที่ส่งออกมา inner ที่ส่งออกมาโอ้แม่เจ้าแอนก็คือแอนแอนก็คือแอนนะฮะดูแพงมากคุณผู้ชมแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งนะฮะที่เป็นดราม่าก็ไม่รู้ว่าจะดราม่าเพราะอะไรก่อนจะดราม่าเพราะอะไรก่อนก็คือรูปนี้นะบางคนก็คิดเยอะคิดแยะแบบโอ้ไปเหยียบบนธงชาตินู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่รักชาติหรือเปล่าเธอสติจ้ะสติแยกแยะนะแยกแยะถ้าเขาไม่รักชาติเขาก็คงจะไม่เป็นตัวแทนของไทยแลนด์ไปประกวด Miss Universe หรอกมั้งเขาคงจะไม่ถือธงชาติแบบนี้หรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็คิดเยอะคิดแยะเนาะเนาะบางคนแบบเหมือนสติฟั่นเฟือนอะไรหรือเปล่านะเออบางทีเรื่องที่ไม่ควรที่จะดราม่าก็อย่าเอาไปโยงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาเป็นตัวแทนของประเทศไทยนี่ก็ถือว่าทำเพื่อชาติแล้วนะไม่รักชาติตรงไหนก่อนถามก่อนนะถามก่อนนะ แบกธงชาติหนึ่ง แบกธงชาติหนึ่งสวมมงกุฎหนึ่ง แล้วคือท่าแบกธงชาตินี่คือ strong มากนะ เออทะมัดทะแมงมากคุณผู้ชม ดีบอกเลยว่าดีนะครับแต่ก็จะบอกว่าชุดแอบทำให้น้องมีหน้าท้องอยู่นิดนึงนะฮะอันนี้ก็พูดตรงๆนะฮะมีหน้าท้องอยู่นิดนึง อืม พอมารวมเป็นทีมไทยแลนด์จ้ะ นะนิ้งแนทน้ำตาล มาริยาฟ้าใสอแมนด้า แล้วก็มีเป็นแอนชิลีอยู่ด้านบนโอ้แม่เจ้า ขนลุก ขนลุกเวอร์ทีมไทยแลนด์ขนลุกเวอร์ strong มาก ดีงาม นะฮะดีงาม แล้วใดๆคือจะบอกว่าชุดประจำชาติเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมชุดประจำชาติเสร็จแล้วนะฮะก็คือจะไม่มีการเปิดตัวที่ประเทศไทยให้เห็นเราจะเห็นอีกทีนึงก็คือตอนอยู่บนเวที Miss Universe เลยคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ชุดประจำชาติ แพ็คเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แบ่งเป็นถุงๆเลยจ้ะ ถุงหนึ่งถุงสองถุงสามถุงสี่ นะฮะเรียกได้ว่าเป็นการก็น่าจะแบ่งเพื่อให้แอนชิลีในการที่จะหยิบมาสวมใส่ง่ายแล้วก็เป็นการไม่หลงอ่ะเข้าใจ feel ป่ะคือแบบอ่ะชิ้นไหนมันอยู่ตรงไหนวะอะไรเงี้ยจะได้เป็นการแบบไม่หลงเป็นการแบบว่าเออเตือนสติด้วยอะไรเงี้ยนะฮะเราเชื่อว่าชุดนี้น่าจะออกมาสวยแน่นอนคุณผู้ชม แล้ว detail ก็น่าจะเยอะเพราะว่าชิ้นส่วนแยกออกมาคือเยอะมากแต่ละถุง นะ ไฟไหม้อยู่นะแต่ก็คือทำงานเร็วเวอร์คุณผู้ชมทำงานเร็วเวอร์นะฮะมาลุ้นกันว่าชุดประจำชาติจะออกมาเป็นแบบไหนกับของจริงแอนชิลีใส่ไปแล้วมันจะ touch ขนาดไหน present ออกมาจะเป็นอย่างไรรอลุ้นกันที่เวที Miss Universe นะฮะพูดถึงงานเลี้ยงเมื่อคืนกันนะฮะคุณผู้ชมงานเลี้ยงเมื่อคืนก็คือเป็นการเลี้ยงส่งแอนชิลีก่อนที่จะไป Universe ในวันพรุ่งนี้นะฮะงานก็คือยิ่งใหญ่อลังการเวอร์รวบรวมรุ่นพี่ตั้งแต่ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด มาส่งแอนชิลีนะฮะเรียกว่าเป็นการรวมนางงามเป็นการ reunion อีกรอบหนึ่งนะครับ มาในธีมสีชมพูใดๆออทูล่าต้องเข้าแล้วหนึ่งออทูล่าใดๆก็ต้องมานะฮะมากับชุดสีชมพูซึ่งโอ้แม่เจ้าให้ดูรูปนี้ก่อน ดี นะดีจะบอกว่าแอนชิลีเป็นคนที่ต้องใส่ชุดแบบนี้ นะฮะนางเป็นคนที่ใส่ชุดแล้วคือแหวกอกสวยแล้วก็คือต้องรัดรูปแบบนี้เท่านั้นนะลุคเมื่อคืนคือดูแพงมากแม่ เนี่ยเดินออกมาเนี่ย พุ่งไหม พุ่ง พุ่งมาก นะครับ อ่ะ อ่ะ เห็นปะ ดี ชุดก็คือส่งนางงามมากนะ ไม่ตายเลย แล้วคือยืนรวมกันเนี่ย โอ้แม่เจ้า แอนชิลี ชาลีน่า มด อูรี่ โอ้โห อูรี่ อูรี่แบลเวอร์ ชอบ นะ แตงกวา strong มาก แล้วคือพุ่งไปที่ แอนชิลีคนแรก แอนชิลีคือเด่นสุด นะฮะ เด่นสุด ใดๆ นะ แล้วก็คือเป็นคนที่แต่งหน้าทำผมเอง นะ เมื่อคืนคือแต่งหน้าทำผมเอง นะฮะ แล้วยังไง ต้องห่วงอีกไหม ไม่ต้องห่วง นะฮะ ไม่ต้องห่วงฉันแล้วที่แท้จริง นะ ประมาณนี้ ดีงาม ดีงาม นะฮะ เนี่ย อือหือ เวอร์มาก เวอร์มาก นะ ชอบ นะ อีกลุคหนึ่งที่แต่งเองเหมือนกัน ลุคนี้เป็นลุคฟาร่า ฟาจาย นะครับ ปล่อยผม เนี่ย อันนี้คือแต่งเอง Make up by Angelique Scott Chemist รอบ prelim ต้องมาแล้วไหม รอบ prelim หนึ่งแมตช์ รอบ final หนึ่งแมตช์ก็ต้องมาแล้วปะ เออ ชอบ ชอบ นะฮะ คืออย่างหนึ่งคือเสน่ห์ของแอนชิลีที่มันแตกต่างจาก Miss Universe Thailand คนก่อนๆก็คือนางเป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูงมาก แล้วคือนาง นางดูมีความเด็กขี้เล่นอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ใครเห็นแล้วก็คือแบบว่า เออ เอ็นดู เอ็นดู แล้วคือนางเป็นคนที่แบบว่า เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะดูเล่นในบางทีบางครั้ง แต่ว่านางก็ยังดูจริงจังอยู่คุณผู้ชม นางเป็นคนเอาจริงเอาจังนะฮะ ดูจากคลิปที่ซ้อมเดินกับพรฟ้า นางเป็นคนที่มีความกังวลในเรื่องของการเดินสูงอยู่นะ เห็นจากตอนนั้นแล้วว่าคุณผู้ชมนะฮะ แต่ก็เรียกได้ว่าได้พรฟ้าพรใจนะ มาแบบว่ามาเป็นโค้ช คือเราต้องบอกว่าพอไปถึง Universe แล้วอะ เราเชื่อว่านางจะเอามาใช้ได้ แล้วคือความเป็นตัวแอนชิลีกับการปรับต่างๆที่พรฟ้าเจียระไนมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้ความเป็น Universe เนี่ยสิงอยู่ในตัวแอนชิลีบนเวทีแน่นอนคุณผู้ชม เนี่ยเชื่ออย่างนั้นนะครับ ใดๆลุคนี้คือรอบ prelim กับรอบ final ต้องมา เนี่ยต้องมาละแม่นะครับ อ่าพูดพูดถึงเมื่อเมื่อคืนใช่ไหม ไปดูทารีน่าให้กำลังใจแอนชิลีกันนะฮะ ไปดูว่าเขาพูดว่าอย่างไรจะบอกว่า น่ารัก น่ารักนะ
อย่ากดดันตัวเองนะคะ ไม่ต้องคิดมาก อย่าเครียด และชาริน่าจะอยู่กับแอนชิลีตลอดเวลา
อย่าเครียด เออ <laughs> น่ารัก
ควรอย่ากดดันตัวเองนะคะ ไม่ต้องคิดมาก อย่าเครียด และชาริน่าจะอยู่กับแอนชิลีตลอดเวลา
เลิศ และทารีน่าจะอยู่กับแอนชิลีตลอดเวลานะฮะ โอ้โห เพื่อน เพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนอะเนาะ เออ ขนลุกจ้า
ควร อย่ากดดันตัวเองนะคะ ไม่ต้องคิดมาก อย่าเครียด และชาริน่าจะอยู่กับแอนชิลีตลอดเวลา
อืม น่ารัก คุณผู้ชม นะ ก็เรียกได้ว่าหลังจากที่ประกวดจบมิตรภาพก็ยังอยู่นะฮะ ช่วยกันสนับสนุนกันและกัน นะฮะ นะฮะ แล้วจะให้ดูอีกคลิปหนึ่ง เป็นคลิปที่ แอนชิลีไลฟ์กับอแมนดา แล้วในคลิปก็คือมีการแนะนำตัวทั้งอแมนดากับแอนชิลีในนามของ Thailand คุณผู้ชมไปดูกัน
เตรียมแคปนะคะ เตรียม screen record
อันนี้ แค่แค่ชื่อต้องพูดแบบ ไทยแลนด์
อืม
โอเคมาต้องแบบ
อุ๊ยแค่ชื่อนามสกุลประเทศใช่ไหม
ชื่อนามสกุลประเทศใช่ไหมคะ แล้วก็ประเทศใช่
โอเค
โอเค Amanda Shalisa Obdam
เออ
Thailand มาค่ะ Anchilee Scott Chemist Thailand
เออ
น่ารักอ่ะ โอเค โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยววันนี้
นี่จะบอกว่าชอบอะไรรู้ปะ เราชอบการแนะนำตัวของแอนชิลีที่มันมีความแตกต่างการเน้นเสียงไทยแลนด์และเป็นเสียงเสียงโทนต่ำอะปกติแล้วอะตัวแทนประเทศไทยทุกปีอะจะลากเสียงไทยแลนด์ไทยแลนด์อะไรเงี้ย แต่แอนชิลีคือแบบไทยแลนด์ไทยแลนด์คือแบบน้ำเสียงมาดู strong มาดูแบบว่ามีพลังอะอันเนี้ยชอบการแนะนำตัวของแอนชิลีมากคุณผู้ชม นะฮะอ่ะได้ๆพรุ่งนี้ใครว่างก็อย่าลืมไปส่งแอนชิลีด้วยนะ เพราะว่าน้องก็กังวลว่า เอ๊ะ จะมีคนไปส่งน้องถึงร้อยคนไหมได้ๆอะไรเงี้ยนะใครว่างก็ไปช่วยส่งกำลังใจให้กับแอนชิลีด้วยนะ ในวันพรุ่งนี้ตอน หกโมงเย็นที่สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะครับนะอ่ะคลิปนี้ใครชอบนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะ แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้ากับการพูดถึง Miss Grand กับรอบชุดว่ายน้ำนะฮะ ใครรออยู่ก็รอติดตามกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ อ่ะ